สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์นะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่ เดือนตุลาคม แม่นิมีหม้อมาโชว์อีกแล้ว เอ๊ะ มีหม้อมาโชว์อีกแล้ว บ้านนี้ชอบอะไรเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เป็นการทอดไก่ให้น้องนนท์ แทนแทนแทน ไก่ชุบแป้งทอดแบบ เค เอฟ ซี ว่ะ ก็คือนี่ค่ะ ละลายแป้งในน้ำ แล้วก็ชุบเกล็ดผง เกล็ดผงทอด ตั้งไฟอ่อนนะคะ น่องไก่ น่องไก่ เปิดไฟแรงอีกนิดนึง น่องไก่ ถ้าปิดฝามันจะนั่นไหม ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิดดีกว่า อุ้ย ไม่ต้องปิดดีกว่า อืม ไฟประมาณนี้ ต่อมาก็จะหุงข้าวนะคะ ใช้หม้อนี้หุง กระจุงกระจิ้มน่ารักน่ารัก หุงข้าวหน่อย หุงข้าวหน่อย เอ๊ะ นมพี่นนท์หมดเหรอลูก พีดีชัวร์น้องนนท์หมด นนท์หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว ไหนแม่จะนึ่งข้าวเหนียวอีก นึ่งข้าวเหนียว มาดูไก่ก่อน โอ้ย เหลืองน่ากินมากๆ ต้องใจเย็นนะ ทอดไก่เองเนี่ย ต้องให้มันสุกไปถึงข้างใน นี่ขาใหญ่ สุกแล้ว เหลืองน่ากินมากๆ อืม หิวน้ำค่ะ ตื่นเช้ามาไม่ได้กินน้ำ ต้องกินน้ำอย่างน้อยวัน ตื่นเช้า ตื่นเช้าขึ้นมา <laughs> ต้องกินน้ำอย่างน้อยสองแก้ว เฮ้ย ก็เช้ามาก็จะกรอกน้ำเนี่ยค่ะ น้ำแข็ง อยู่ได้ทั้งวัน สบายมาก ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ กรองน้ำ เรามีเครื่องกรองน้ำใช่ไหม กรองน้ำใส่กระติกไว้ ตู้เย็นใส่แต่กับข้าว ใส่ขนมใส่นม อันนี้คือน้องนนท์มันเปิดตู้เย็นบ่อยไง เออ อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม ทำน้ำแข็ง เหมือนอยู่ เหมือนอยู่อ่า ห้างกลางตรงกลางน้ำเนี่ย เจ้าเจ้าอีเนี่ยเหมาะ เย็นขนาดเย็นทั้งวัน เนี่ยขันมันเป็นขันเงิน ขันเงิน เออ ทำไมแสงมันมืดๆเนาะ เออ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเนี่ย ไป เดี๋ยวจะไปเก็บตูน ข้าเจ้าจะแกงตูนให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วยเจ้าอาหารเหนือ จะแกงตูนใส่ปลาเจ้า อันนี้ต้นพริก ต้นขมิ้น ต้นขมิ้นมีเยอะ นี่กระชาย เนี่ยกระชาย นี่กระชาย นี่ขมิ้น ตะไคร้ไม่ต้องซื้อปลูกไว้ นี่นะต้นตูนแม่นี้ คุณไม่ทำมันก็จะล้ม เหี่ยว ปลูกไว้หมดทุกสิ่งเลย ดู ใบย่านาง กอ ขึ้นมาเต็มเลยผักสวนครัวแม่นิดที่บ้านเราบ้านเรา มะนาวกำลังจะโต ดูมะเขือแม่นิด มะเขือส้ม ปลูกตรงนี้อุ้ยเนี่ย เอาใส่ตำส้มเลยนะ ตำส้ม เยอะเลย ตรงนี้มันแดดส่องมันได้แดด เจริญเติบโตต้นกล้วย เยอะกับข้าวมันไม่มีเยอะอู้ ต้นตูนตรงนี้ก็มีโอ้ยงามตรงนี้งาม เอ๊ะจะแกงเยอะๆแล้วจะไปแบ่งให้ใครกิน ฮะเอาถ้วยไปให้ยายหรือยัง เอาถ้วยไปให้ยายหรือยัง ไก่ทอดได้แล้ว มุดเอาในป่า อือหืออือหือ อันอันอันน้อยๆนี่บ่เอาละ <laughs> นี่เจ้าวัตถุดิบของเรา ตูน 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 ตูนสดสดที่บ้าน พริกเขียว พริกแดง ใบมะกรูด มะเขือส้ม ข่าตะไคร้ หัวหอม แล้วก็ ขมิ้น แล้วก็ปลา วิ่งไปเอากุ้งมาเจ้า ใส่กุ้งตัวหนา กุ้งตัวใหญ่ๆบ้านเฮานี่แหละ นี่ มาโขลกพริกกันเลย โขลกใบบักขูดใส่ลงไปตัวนะเจ้าจะได้หอมหอม มันตึงเหมาะเจ้าใส่ใบกำก่อแหน่อย ใส่ใบกำก่อให้หอมหอม ผงอร่อย ผงล้ำ ปิดเตาปิดไฟใส่มันน้ำมะนาวลงไปใส่ส้มลงไปเลยเจ้า น้องนนท์เรียนคอมค่ะวันนี้เขาออกแบบวันสงกรานต์
ราวิพาสครับ อ่าราวิพาสเหลือเอ่อวิดีโอนะคะหนูทำวิดีโอส่งมิสุเลยค่ะ
ไหนลูก เนี่ยค่ะ
ค่ะ ดีมากลูก อันนี้ก็ไม่เขียนชื่อ ขึ้นคำว่าวันลอยกระทงมาของใครเอ่ย อ๋อ แก้มานะลูกนะ ใครที่